เห็นแม่เหล็กเห็นขั้วที่สามของแม่เหล็กง่ายๆพูดให้มันชัดๆดีกว่า ไม่ต้องแปลแม่งเลยละรำคาญแล้ว โอเคไหม ด้านที่สามของของเหรียญคือลุงหงอกนั่นแหละโอเคไหมเออ ให้มันจะไปเลย เอาจะอธิบายทั้งแม่เหล็กด้วย ทั้งด้านสามของเหรียญก็ได้ฟังดีนะทีนี้นะครับ แล้วก็ ก็อยู่ตรงกลาง ของขั้วที่สามของแม่เหล็ก มันเหมือนกับถือครองในสองอย่างเนี่ยเอาเอาเอากับมันสุดเนี่ย เออ ก็มันอยู่ในตัวเรานี่แหละมันอยู่ยังไงที่เนี่ยเอาเอายืนตรงก่อน เนี่ย ถ้ากลางแข็งไปเนี่ยผ่ากลางเนี่ยปุ๊บเนี่ย ถ้าสองด้านคือคือเหรียญน่ะ มันสองด้านน่ะ เห็นหรือยัง ด้านที่ด้านที่สามของเหรียญโทษด้านที่สามของเหรียญใช่คือตรงกลาง ก็ผ่ามาตั้งแต่ศีรษะเนี่ยกลางกระหม่อมเนี่ยอ่าอ่าผ่ามาผ่ามา มายังผ่านหน้าผากมาจมูกมาปากมาปากมาคอแล้วก็เดือกเนี่ยใช่ไหม ลูกก็เรียกว่าผ่าตรงกลางอกตรงนี้ลงมาสะดือไปเรื่อยๆไปถึงนู่นน่ะ แม่สายนู่นน่ะ แม่สาวนู่นรู้จักแม่สายไหมนู่นน่ะ รู้จักแม่สายอำเภอแม่สาย แล้วก็ไปริมโขงนั่นไปเจออะไรเจอสามเหลี่ยมทองคำนี่นั่นเนี่ยนี่นะ เจอสามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็ออกไปที่ไหนออกปากอ่าวเจ้าพระยา นี่แหละคำว่าตรงกลางด้านที่สามของเหรียญตามความที่ลุงพูดถึงโอเคไหม กลับมาเป็นแม่เหล็ก ตัวเราคือเหล็กโอเคไหม ที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งเดียวพูดถึงแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กโลกนี่แหละ นะ เราคือโลกโลกคือเรา โลกมันใหญ่ขนาดไหนแต่เราคือโลกโอเคไหม มันมีแม่เหล็กโลกแม่เหล็กทีเดียวเออถ้ามีเราก็มีแม่เหล็กในตัวเราเหมือนกันเอาเอากับมันเสเพราะฉะนั้นไอ้ตัว ขั้วที่สามของแม่เหล็กเนี่ย มันก็ทำนองเดียวกัน มันอยู่ตรงกลางแบ่งสองขั้ว ไอ้ขั้วเหนือขั้วใต้ ถ้าเป็นตัวตัวเลขตัวคณิตศาสตร์คือเครื่องหมายบวกลบ มันก็คือดีชั่วก็ว่าได้โอ้ย เนี่ยเนี่ยมันมาอย่างเงี้ย โอเคไหม สรุปก็คือ ด้านที่สามของเหรียญกับขั้วที่สามของแม่เหล็ก มันก้อนเดียวกันปิ้งเข้าไปหาโลกคือแกนของโลกนั่นเองครับตัวคอตัวนั้นคือพลังงานที่มหาศาลเหลือเกินใช่ไหมมันก็จะลิงก์เข้าไปสู่ค่าคงที่ ของอวกาศแล้วก็ว่ากันไปโอเคไหมครับพอได้ไหมครับอย่างเงี้ยนี่อธิบายได้ ชัดขนาดนี้ไม่รู้จะ ไม่รู้คนไหนก็ตามที่กำลังดูอยู่ในวินาทีนี้ก็ได้ไปสิครับเออจะหัวไปตะแมวทำไมล่ะ